ดรื่องรางมากมายที่เรานำมาเล่าให้ฟังที่จะทำให้คุณสุขสัน์แบ่งปันเรื่องดีๆสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณการจนะรัตและรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านสืบสารปณิธานธรรมซึ่งเป็นชีวประวัติท่านพระอาจารย์สิงหวินแห่งวัดโฟกวงซันนะคะที่ไต้หวันในตอนที่แล้วก็ได้กล่าวถึงการที่ท่านได้นำพุทธศาสนาเผยแผ่ไปทั่วโลก และวัดที่สำคัญก็คือวัดซีไหลในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะตั้งอยู่ในเมืองลอสแองเจลิสทางด้านทิศตะวันออกนะคะเป็นเนินเขาแล้วก็มีป้ายชื่อวัดซีไหลโฟกวงสันนะคะในตอนที่แล้วเราก็อ่านถึงตรงนี้มาฟังต่อกันเลยค่ะ สืบสารปณิธานธรรมชีวประวัติคณาจารย์สิงหวินผู้แต่งฝูจืออิงผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูลผู้ตรวจทานภิกษุณีอัมพิกาอัคขชิน,นยานจัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคมในพระสังฆราชูประธรรม ไา้ชื่อวัดซีไหลโฟกวงซันตัวหนังสือขนาดเครื่องเป็นลายมือของท่านเจ้าพระคุณผู้ก่อตั้งสำนักวัดซีไหลความหมายก็แปลว่าพุทธธรรมจากตะวันตกวัดซีไหลนี้เป็นการผสมผสานร,ระหว่างพุทธศาสนาที่เป็นจารีตประเพณีและสังคมยุคใหม่ตั้งอยู่บนเนินเขาฮาเซียนดาไฮสมีพื้นที่15เอเคอร์ ออกแบบโดยนักออกแบบชื่อดังหยางจูหมิงที่เป็นชาวจีนในอเมริกาเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีคิสรตศักราช1986แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนปีคิสรศักราช1988ตอนทำพิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนั้นท่านเจ้าพระคุณสิงหวินได้นำอิฐที่ทำจากทัญพืชและทรายจากแม่น้ำคงคา ที่ท่านตั้งใจอัญเชิญมาจากอินเดียด้วยตนเองและดินของโฟกวงซันผสมลงในปูนซีเมนต์เพื่อเป็นรากฐานอันเป็นการสื่อถึงต้นกำเนิดพุทธธรรมอันไกลโพ้นสายแห่งฐานธรรมทอดยาวตอนสร้างเสร็จนิตยสารไลฟ์ฉบับเดือนนั้นได้ตีพิมพ์รูปอาคารวัดจีนสีทองอารามพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าวัดแห่งแรก ปวนซีกโลกตะวันตกยังเปรียบเปรยว่านี่คือเมืองต้องห้ามในอเมริกาเมืองต้องห้ามหรือจื่อจิ้นเฉิงคือนามเดิมของพระราชวังปักกิ่งสมัยที่จัก,กรพรรดิจีนยังใช้เป็นที่ประทับเดือนเมษายนในปีถัดมาหนังสือ Reader Digest มีบทความรายงานเกี่ยวกับวัดซีไหลเช่นกันวัดซีไหลย,ยังคงดำเนินตามประเพณีปฏิบัติ ของโฟกวงซันโดยมีเป้าหมายหลักที่ต้องการแสดงศักยภาพสามประการคือ 1. เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมจิตวิญญาณให้กับอเมริกา 2. เพื่อให้ชาวตะวันตกใช้ธรรมสถานเป็นที่ศึกษาพุทธศาสตร,ร์ 3. เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตะวันตกตะวันออกดังนั้นเมื่อเดินไปถึงส่วนใดของวัดสีไหลจะเห็นพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยว ที่มีสีผิวเหลืองขาวดำแตกต่างกันที่สมาคมเฉาซันอาคันตุกะที่เป็นพระลามะจากอินเดียพำนักอยู่ยังมีการเข้าเยี่ยมคาระวะของพระภิกษุจากสเปนเสียงสนทนาภาษาอังกฤษภาษาจีนไต้หวันกวางตุง้งภาษาก้องอยู่ใต้ฝ่าพระบาทพระพุทธองค์เนื่องจากมีต้นกำเนิดจากโฝกวงซันไต้หวัน หลายปีมานี้บุคคลสำคัญของรัฐบาลถ้าไปอเมริกาส่วนใหญ่จะต้องเข้าเยี่ยมวัดซีไหลท่านเจ้าพระคุณพูดกับท่านจางชิ่งเยียนผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานอเมริกาเหนือว่ายินดีให้วัดซีไหลเป็นสถานรับรองของสำนักงานประสานงานเชิญใช้บริการเต็มที่ในบรรยากาศการเมืองของดินแดนสองฝั่งที่มีความอ่อนไหว เนื่องจากวัาซีไหลยอยู่ในฐานะบุคคลที่สามจึงมีบทบาทในการลดความขัดแยง้งได้เคยรับรองท่านจูฉีเจินเอกอัครราชทูตจีนประจำอเมริกานางหวีเจียงเวียกุย้ยผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเชื้อสายจีนเคยกล่าวชมว่าดิฉันอยู่แคลิฟอร์เนียมานานหลายปีทำไมไม่รู้ว่าที่รัฐนี้มีสถานที่ดีๆอย่างนี้ วันนี้วัดสีไหลได้กลายเป็นหน้าต่างสุดวิเศษที่แสดงวัฒนธรรมตะวันออกและเป็นฐานที่มั่นที่พุทธศาสนาจะพัฒนาในตะวันตกทว่าเบื้องหลังความยากลำบากของการก่อร่างสร้างตัวในช่วงนั้นเป็นการสะท้อนภาพความจริงของประวัติศาสตร์การต่อสู้บุกบั่นของชาวจีนในต่างแดนเมื่อ2ีปีก่อน ท่านเจ้าพระคุณได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีการเฉลิมฉลองครบรอบ200ปีวันชาติอเมริกาแม้ว่าจะเป็นการเหยียบย่างดินแดนนี้เป็นครั้งแรกท่านก็ได้สำรวจด้วยสายตาอันแหลมคมว่าดินแดนแห่งนี้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายอยู่กันอย่างสันติมีมิตรไมตรีประกอบกับพลเมืองใหม่ที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายจีนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวันผู้เร่ร่อนอยู่ต่างแดน ย่อมต้องการสถานที่ที่เป็นที่พึ่งทางใจในฐานะชาวจีนภายในจิตใจท่านมีความมุ่งมั่นปรารถนาเมื่อร้อยปีมานี้ศาสนาแคทอลิกศาสนาคริสต์ของตะวันตกล่องเรือติดปืนใหญ่เผยแผ่ศาสนาไปทั่วทุกแห่งของประเทศจีนวันนี้เราน่าจะใช้วิธีสันติภาพนำพุทธศาสนาเผยแผ่สู่โลกตะวันตกเมื่อเกิดความคิดนี้ขึ้น ภายใต้การเล่งร้าวอย่างกระตือรือร้นของสิทธิ์จึงได้ส่งท่านฉือจวงและท่านอีหังผู้รู้ภาษาอังกฤษพกเงินห0 0 0 0่นดอลลาร์เงินจำนวนนี้สำหรับท่านเจ้าพระคุณในตอนนั้นถือว่ามากท่านให้ไปอเมริกาสำรวจดูว่าพอจะสร้างวัดได้ไหมเมื่อพระธรรมอาจารย์ฉือจวงมาถึงอเมริกาสอบถามได้ความว่าในเขตแคลิฟอร์เนียราคาบ้านหนึ่งหลัง อย่างน้อยต้องมีเจ็ดแหมื่นดอลลาร์เดิมคิดว่าจะถอดใจกลับบ้านเมื่อท่านเจ้าพระคุณทราบข่าวได้บอกลูกศิษย์ว่าอย่าใจร้อนอยู่ดูอีกสักพักจากนั้นจึงไปอเมริการ่วมคิดหาวิธีด้วยตัวเองสวรรค์ไม่ใจร้ายกับคนตั้งใจจริงพวกเขาพบว่ามีโบสถ์แห่งหนึ่งกำลังบอกขายลูกศิษย์ลังเลว่า ซื้อบ์คริสตมาทำเป็นวัดพุทธจะเหมาะสมหรือไม่อาจารย์กลับตัดสินเดี๋ยวนั้นเลยท่านมองว่าซื้อบ้านที่เคยเป็นสถานที่ใช้ในทางศาสนาต่อไปจะสะดวกจึงวางมัดจำสองหมื่นดอลลาร์ไปทำเรื่องกู้เงินที่ธนาคารในที่สุดพุทธศาสนาจีนก็มีจุดเริ่มต้นที่มีความหวังไม่สิ้นสุดแห่งหนึ่งในอเมริกา จากการลงมือซ่อมแซมรว้วาดภาพพระพุทธรูปโดยมีพระไม่กี่รูปช่วยทำกันเองวันจัดงานทำบุญครั้งแรกก็มีคนขับรถจากแดนไกลมาร่วมงานหลังจากนั้นครั้งที่สองสามคราวนี้มากันเนืองแน่นล้นหลามดังนั้นจึงได้สร้างวัดไปถาที่เมวูดไม่นานวัดไปถาก็ไม่พอรองรับได้อีก เป็นเหตุปัจจัยที่ต้องสร้างธรรมสถานที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนางจางเหยาหงอิ่งสิทธิ์เก่าของท่านเจ้าพระคุณผลักดันความคิดนี้เต็มที่เป็นคนแรกที่บริจาคเงินส0 0แสนดอลลาร์ 300, ตั้งเป็นกองทุนบวกเงินบริจาคของคนอื่นๆสนับสนุนให้อาจารย์ซื้อที่ผืนหนึ่งบนเขาฮาเซนดายื่นหนังสือขอสร้างวัดกับรัฐบาลแคลิฟอร์เนีย ใครจะคาดคิดว่าบริเวณนี้เป็นเขตของคนชั้นสูงผิวขาวจริงๆแล้วที่พักผ่อนยามชราของผู้มีอันจะกินจำนวนมากชาวบ้านมีความคิดอนุรักษ์เกี่ยวกับการก่อสร้างวัดผู้คนจึงพากันส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขัดขวางกันเต็มที่เหตุผลที่พวกเขาคัดค้านคือเกรงว่าจะทำลายสภาพสิ่งแวดล้อมธรรมชาติการสวดมนต์การจุดประทัด สร้างเสียงรบกวนเครื่องแต่งกายที่แปลกแยกของภิกษุภิกษุณีอาจนำพายาวชนเสียคนเขาคิดว่าคนจีนล้วนกินเนื้อสุนัขก,กลัวชีวิตสุนัขอันเป็นที่รักจะไม่รอดต่อมาจากการทำประชาพิจารณ์หครั้งการตอบคำถามชี้แจงอีกกว่าร้อยครั้งด้านหนึ่งปฏิบัติตามข้อเสนอของคณะกรรมการส่งเสริมเขาฮาเซียนดาทั้งหมด ที่ให้แก้ไขอาาเขตที่ก่อสร้างทั้งความสูงสีสันอีกด้านก็รับปากว่าต่อไปในอนาคตเงินบริจาคที่ได้จากกิจกรรมการกุศลสาธารณประโยชน์ต้องคืนกำไรให้กับชุมชนไม่ง่ายเลยกว่าจะเสร็จสิ้นผ่านขั้นตอนทางกฎหมายเป็นที่คาดเดาได้ว่าชาวเมืองท้องถิ่นไม่ใช่มุ่งไปที่ปัญหาทางกฎหมายอย่างเดียว ความจริงสิ่งที่ทำให้พวกเขาคัดค้านเป็นเพราะการปิดกั้นของวัฒนธรรมก่อให้เกิดความระแวงสงสัยท่านเจ้าพระคุณได้คำนึงถึงใจเขาใจเราดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะใช้พวกวัยรุ่นใช้วาจาหยาบคายด่าทอหรือเอาก้อนหินคว้างป่าทำลายก็ปฏิบตัติตอบด้วยความอดทน ไม่เพียงเชื้อเชิญให้สมาชิกกรรมการส่งเสริมมาตรวจงานก่อสร้างร่วมรับประทานอาหารสนทนาแลกเปลี่ยนยังนำลูกศิษย์ทั้งฝ่ายสงฆ์คฤหั์ช่วยเก็บกวาดถนนด้วยตัวท่านเองเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจในการคืนกำไรให้กับชุมชนอยู่ไปอยู่ไปความระแวงสงสัยของผู้คนค่อยคลายลงมีแต่ความซาบซึ้งใจมิสเตอร์สมิธ บาดหลวงของศาสนาคริสต์ถึงกับช่วยพูดขอร้องแทนวัดซีไหลในที่ประชุมประชาพิจารณ์ว่าภรรยาผมเป็นชาวเวียดนามนับตั้งแต่เวียดนามเกิดสงครามไม่มีบ้านให้กลับทุกวันต้องใช้น้ำตาล้างหน้าผมหวังว่าจะมีที่สักแห่งหนึ่งให้เธอได้มีที่พึ่งพิงทางจิตใจผ่านหนทางอันคดเคี้ยวนับสิบปี เมื่อวัดซีไหลก่อสร้างแล้วเสร็จผู้นำวงการเมืองและวงการพุทธศาสนาทั่วโลกต่างมีสารแสดงความยินดีวุฒิสมาชิกท่านหนึ่งแมทธิวจีมาติเนสกล่าวว่าวัดซีไหลธรรมสถานอันสง่างามแห่งนี้ไม่เพียงเป็นที่ทำกิจกรรมต่างๆของสาธุชนและผู้คนในเขตชุมชนยังได้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมความคิดตะวันตกและตะวันออก พระธรรมจารย์โลธนะสาลาประธานการบริหารสภาพุทธศาสนาอเมริกากล่าวด้วยความรู้สึกภาพภูมิใจว่าวัดซีไหลจะเป็นหอประทีปในการส่งเสริมและเผยแผ่พุทธธรรมเกียรติยศอันสูงส่งของพุทธธรรมในซีกโลกตะวันตกเมื่อวัดซีไหลก่อตั้งเสร็จได้เป็นเจ้าภาพจัดงานพุทธศาสนิกสัมพันธ์ครั้งที่16ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เคยจัดงานนี้นอกเขตทวีปเอเชีย นี่ก็เป็นสัญ,ญลักษณ์แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาเป็นสากลแล้วจริงๆสิบกว่าปีมานี้ท่านเจ้าพระคุณได้ดำเนินตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ได้นำวัดสีไหลสู่ความเป็นสากลเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มากประสิทธิภาพทางด้านกิจกรรมทางพุทธศาสนามักจัดงานบุญมหากรุณาอภัยทานการถือศีลแปศีลอุโบสถ การร่วมสวดอมิตตพุทธและการสัมมนาพุทธศาสตร์เป็นต้นกล่าวในด้านพุทธศาสนิกชนอเมริกาว่าสีไหลเปรียบเสมือนสมอแห่งจิตวิญญาณและเป็นขุมพลังของที่พักกายพักใจไม่ว่าจะเป็นผู้ย้ายถิ่นใหม่หรือเก่าการพำนักอยู่ต่างถิ่นต่างเมืองความทุกข์ความอึดอัดอุปสรรคมากมายในชีวิตความเป็นอยู่จิตใจอารมณ์ความรู้สึก ล้วนได้รับการชี้แนะขจัดปัดเป่าจากพระธรรมอาจารย์ในวัดสีไหลาหากมองท่านด้านสังคมศาสตร์ที่แห่งนี้เป็นสถานที่สังสรรค์สมาคมและค้นหาผู้ที่มีความคิดแนวเดียวกันวันตรุษจ,จีนของทุกปีชาวจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่ไต้หวันฮ่องกงเวียดนามกัมพูชาต้องขับรถเป็นระยะทางสองสามชั่วโมงมาทำบุญไหว้พระที่วัดโดยไม่ได้นัดหมาย ถนนบนทางด่วนรถติดกันยาวเพราะเหตุนี้ที่จอดรถ200ยกว่าคันของวัดซีไหลเต็มหมดเช่าลานจอดรถของโรงเรียนใกล้เคียงก็ยังไม่พอทางกรมตำรวจต้องส่งตำรวจแดนายมาอำนวยความสะดวกให้ในวันนั้นมีคนส่วนหนึ่งต้องจอดรถในที่ห่างไกลออกไปแล้วเดินเท้าขึ้นเขามีชาวอเมริกันที่อยู่ในเหตุการณ์แทบไม่อยากเชื่อสายตาตนเองกล่าวว่า เหมือนกับขบวนมดงานไม่สนใจสิ่งรอบข้างจิตใจจดจอ่อที่จะกลับคืนรังของตนเองทางด้านการบริการผู้อยู่ต่างแดนวัดีไหลได้จัดศูนย์บริการให้บริการอาหารที่พักรวมทั้งบริการรับส่งไปกลับฟรีเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการประเมินว่าเฉลี่ยในแต่ละวันที่วิ่งไปสนามบินมากกว่า5-6ถึงเที่ยว และเป็นการบริการ24ชั่วโมงค่าอาหารที่พักฟรีช่วยผู้ที่มาใหม่ในต่างแดนได้ไม่น้อยเคยมีชายผู้หนึ่งพักอยู่ที่สมาคมเฉาซันนานครึ่งปีจนกระทั่งหางานทำได้แล้วจึงจากไปนอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงเรียนศิลปะวัฒนธรรมจากตะวันตกเปิดวิชาจัดดอกไม้ทำอาหารมังสวิรัตการรำไทเก็กกูเจิง ภาษาจีนผู้กันจีนและสตรีสนทนาธรรมเป็นต้นเติมเต็มชีวิตจิตใจที่สดใสให้กับมวลชนเพื่อช่วยแก้ปัญหาการดูแลเด็กเล็กและคนชราของคู่สามีภรรยาที่ต้องออกทำงานนอกบ้านจึงจัดให้มีคณะเยี่ยมเยียนสอนการบ้านและวิทยาลายัยอมิตรยุทุกวันหยุดสุดสัปดาห์คนทั้งบ้านมาเรียนงานฝีมือมาพบเพื่อน รับประทานอาหารมังสวิรัตที่ถูกปากเป็นที่สุขสำราญอย่างยิ่งของหลายครอบครัวในบริเวณเมืองลอสแอนเจลิส ชาวตะวันตกที่ใกล้เป็นสุขที่ไกลมาหาทางด้านการบริการชาวตะวันตกไม่เพียงเปิดชั้นพุทธศาสภาษาอังกฤษทุกวันอาทิตย์ยังจัดค่ายพุทธศาสภาษาอังกฤษทุกครั้งที่มีเทศกาลงานบุญจะต้องมีพระธรรมจารย์แปลภาษาอังกฤษอยู่ด้วยยังกำหนดวันเวลาสำหรับเลี้ยงสังสรรคนในชุมชนในงานพิธีมหาอภิเษกหลังน้ำอมฤต ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่จัดขึ้นปีละครั้งจะมีชาวตะวันตกเข้ามานับถือพุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเดือนพฤษภาคมหลายปีก่อนในกลุ่มผู้เข้าพิธีถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง300คนจำนวนหนึ่งในห้าเป็นชาวตะวันตกบัดนี้ความวิตกกังวลการกีดกันที่มีเมื่อ10ปีก่อนได้ถูกขจัดจนสิ้น ชาวอเมริกันผู้มาเยือนคึกคักมากประกอบไปด้วยโรงเรียนสมาคมศาสนากลุ่มองค์กรธุรกิจเป็นต้นในปีหนึ่งปีหนึ่งมีกว่า200คณะราว18,00งน 8, คนในจำนวนนี้3ใน4เป็นชาวอเมริกันยังมีที่มาจากประเทศยุโรปซึ่งทางวัดสีไหลจะจัดผู้เชี่ยวชาญนำชมอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ในวงการธุรกิจก็ได้มาขอยืมสถานที่จัดการประชุมใหญ่และประชุมย่อยต่างๆหลายครั้งนอกจากนี้การจัดงานประชุมของรัฐแคลิฟอร์เนียยังได้เชิญท่านเจ้าพระคุณไปประพรมน้ำมนต์ใช้พิธีการทางพุทธศาสนาทำพิธีเปิดทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสสถานีโทรทัศน์ช่อง53ของอเมริกาเสนอรายการสารคดีชุดชื่อโฟกวงซีไหล ผู้มีจิตศรัทธาบางคนมุ่งมั่นอาสาสมัครทำงานแปลหนังสือเป็นภาษาอังกฤษเพื่อประโยชน์แก่พุทธธรรมจะได้สามารถเผยแผ่ในกลุ่มคนพูดภาษาอังกฤษอุบาสกหวังหวนสิงต่อมาได้ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยได้เสร็จสิ้นงานแปลวัชรสูตรและหาเไทยสูตรเป็นภาษาอังกฤษและพิมพ์เผยแผ่แล้วท่านเจ้าพระคุณสิงหวิน ยังได้ให้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยสีไหลที่ตอนแรกก็ใช้สถานที่วัดเป็นสถานที่เรียนชั่วคราวเป็นโอกาสในการให้ความรู้เรื่องพุทธศาสนาและวัฒนธรรมตะวันตกให้รู้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นสตรีชาวฝรั่งเศสชื่อเบเนดิกส์ตอมที่วางแผนใช้เวลาสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์ท่องโลกสองปีก่อนมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยซีไหล เธอเกิดในครอบครัวแคทอลิกแต่6เดือนที่แล้วเริ่มถือศีลห้าเธอได้กล่าวถึงพุทธศาสนาที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเธอว่าบนหนทางที่ผ่านมาดิฉันมักหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่อาจรู้ได้และเคยตกอยู่ในอันตรายเกือบถึงชีวิตถึงสองครั้งแต่หลังจากเข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วดิฉันไม่กลัวอีกแล้วเพราะดิฉันรู้ว่าพุทธะไม่ได้อยู่ในวัด แต่อยู่ในจิตใจของตัวดิฉันเองชาวเยอรมันชื่อขา่าวกลับใช้เวลาว่างด้วยการแปลง,งานเขียนของท่านเจ้าพระคุณเป็นภาษาเยอรมันได้ติดต่อสำนักพิมพ์เพื่อที่จะวางแผงหนังสือในเยอรมันเขาวางแผนว่าหลังจาก,กเกษียณก่อนอายุแล้วจะอุทิศตัวให้กับพุทธศาสนาครอบครัวมีที่ดินผืนหนึ่งอยู่ในเยอรมันตะวันออกเป็นที่อิงภูเขาติดแม่น้ำ เขาตั้งใจว่าจะถวายที่ดินผืนนี้ให้ท่านอาจารย์ใช้เวลาสามปีสร้างเป็นวัดจีนเพื่อใช้เป็นที่เผยแผ่ธรรมแห่งใหม่ในเยอรมันท่านเจ้าพระคุณได้ทำตัวเป็นแบบอย่างโดยสิบกว่าปีมานี้วัดสีหลายได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาไม่มีเสียงสวดมนต์เสียงอึกทึกรบกวนสภาพแวดล้อมทั้งภายในภายนอกสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบสวยงาม บริจาคเงินหนังสือให้โรงเรียนใกล้เคียงตลอดมาเมื่อตอนครั้งที่ลอสแองเจลิสแผ่นดินไหวได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่ห้องประชุมที่ทันสมัยให้องค์กรสมาคมการศึกษาวัฒนธรรมใช้โดยไม่คิดมูลค่านอกจากนี้ยังให้บริการน้ำชาอาหารว่างทุกวันนี้ชาวชุมชนฮาเซนดากลับรู้สึกดีใจที่มีวัดซีไหลเป็นเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะธุรกิจที่ดินได้รับประโยชน์ไม่น้อยหลายปีมานี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกามีสภาพค่อนข้างตกต่ำแต่บริเวณเขตชุมชนฮาเซียนดากลับมั่นคงแข็งแรงชาวจีนจำนวนมากเชื่อมั่นว่าการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ขอให้ติดตามโฝกวงซันไปไม่ผิดแน่ ก้าวน้อยๆของวัดสีไหลคือก้าวใหญ่ของพัฒนาการประวัติศาสตร์พุทธศาสนาโดยมีประสบการณ์ของวัดสีไหลเป็นครูสาขาโฟกงซันในต่างแดนพัฒนาดุดหน่อไม้ในฤดูฝนมีสาขาของวัดโฟกงซันไปทั่วโลกเช่นที่ออสเตรเลียก็มีวัดจงเทียนอารามหนานเทียนเป็นต้นในยุโรปมีที่ลอนดอนเบอร์ลินปารีสสวิตเซอร์แลนด์ ในอเมริกาและแคนาดาก็มีหลายแห่งที่นิวซีแลนมีหอบรรยายและศูนย์ปฏิบัติฌานสมาธิบราซิลมีวัดอยู่หลายปรากวัยมีศูนย์ปฏิบัติฌานสมาธิที่แอฟริกาใต้ก็มีการก่อสร้างวัดนนหนานฮัวดำเนินง,งานโดยพระธรรมอาจารย์ฮุยหลีท่านเป็นพระชาวแอฟริการูปแรกในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาท่านเจ้าพระคุณก็ยังได้ไปที่แอฟริกาใต้ ทำพิธีอุปสมบทชาวผิวดำสิบกว่าคนเข้าเป็นสิทธิ์โฟกวงสันในจำนวนนี้มีระดับที่มีการศึกษาปริญญาโทรปริญญาเอกนับเป็นการริเริ่มที่ล้ำยุคของประทีศแผงพุทธศาสนาที่สืบต่อไปถึงดินแดนแอฟริกาการทำพุทธศาสนาให้เป็นสากลไม่ใช่ลงมือทำก็สำเร็จท่านเจ้าพระคุณก็ไม่แอบอ้างผลงานอะไรท่านมองว่า หลายปีมานี้ยังดำเนินไปอย่างราบรื่นมีปัจจัยสนับสนุนหลายอย่างคือนับตั้งแต่กลางยุคปี70ไต้หวันเปิดให้คนย้ายถิ่นคนที่ย้ายออกมีฐานะทางเศรษฐกิจการศึกษาค่อนข้างดีคนฮ่องกงหนีปี1997ที่ฮ่องกงจะกลับคืนสู่จีนผู้คนจำนวนมากย้ายไปประเทศอังกฤษผู้ลี้ภัยแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อพยพไปดินแดนต่างๆเป็นระลอกคลื่นลูกหลานชาวจีนที่ถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาแม่เมื่ออยู่ต่างแดนจึงต้องการที่พึ่งทางใจพุทธศาสนาจึงได้พัฒนาไปภายใต้การสนับสนุนจากพวกเขาเหล่านี้ คนที่ต้องการสารฝันให้เป็นจริงอย่างท่านเจ้าพระคุณสิงวินรู้ดีว่ายังมีถนนสายยาวที่จะต้องเดินยกตัวอย่างอเมริกาพุทธศาสนาที่เผยแผ่สู่คนอเมริกันที่ไม่ใช่ชาวตะวันออกนั้นเริ่มต้นจริงๆเมื่อคริสต์ศักราช1893มีการจัดงานการประชุมใหญ่ศาสนาโลกขึ้นที่ชิคาโกนอกจากนี้องค์กรพุทธศาสนาแห่งแรกในเยอรมัน คือสมาคมเผยแผ่พุทธศาสนาเยอรมันก็เพิ่งเกิดขึ้นในปี1903ย้อนกลับไปมองพุทธศาสนาที่เผยแผ่จากอินเดียสู่จีนมีการกระทบกระทั่งและกลมกลืนเข้ากับวัฒนธรรมความคิดจีนผ่านเวลา400ปีเต็มกว่าจะมีรูปลักษณ์พุทธศาสนาแบบจีนแท้ดังนั้นถ้าจะให้พุทธศาสนายัางรากลงในประเทศต่างๆก่อตัวขึ้น คงต้องรอการพัฒนาไปอีกนับร้อยปีในขั้นตอนนี้สิ่งที่จะต้องเร่งทำคือการอบรมบ่มเพาะบุคลากรสากลด้วยพื้นฐานความเข้าใจเช่นนี้ท่านเจ้าพระคุณจึงคัดเลือกสานุสิ์ที่ดีเด่นของโฟกวงซันออกไปศึกษาอย่างต่างประเทศทำงานในระดับรากหญ้าในจํานวนนี้พระธรรมจารย์อีฝ่าเป็นภิกษุณีรูปแรกที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ภายในหนึ่งปีที่มหาวิทยาลัยเยลพระธรรมอาจารย์ฮุ้ยไขคก็ศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาศาสนาที่มหาวิทยาลัยเทียนผู่ทำให้รู้ดีว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาที่อเมริกาหรือภาคพื้นอื่นๆก็เช่นกันจำเป็นต้องเข้าใจประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีความเคยชินของท้องถิ่นต้องช่างสังเกตเลือกใช้ให้เหมาะสม จึงจะชนะใจคนได้ดังนั้นท่านไม่เพียงศึกษาวิชาศาสนาและปรัชญาศาสนาและสังคมต้องตั้งใจศึกษาเบื้องหลังวัฒนธรรมตะวันตกยังเลือกศึกษาวิชาศาสนาเครศสศาสนาฮินดูด้วยเพื่อเป็นการรู้เขารู้เราการพกพาเอาแรงกายแรงใจที่ท่านอาจารย์ได้บ่มเพาะขึ้นมาพระธรรมาจารย์หุไยไคจึงตั้งใจหลีกเลี่ยงถิ่นที่พักอาศัยของชาวจีน ท่านไปพักในชานเมืองที่เป็นชุมชนชาวผิวขาวคบหาเพื่อนร่วมชั้นที่มาจากครอบครัวบาทหลวงศาสนาคริสต์และมักไปแสดงปฐาฐกถาเยี่ยมเยือนวิทยาลัยข้างเคียงท่านตั้งใจศึกษาเพื่อรู้ว่าชาวอเมริกันสนใจอะไรมากที่สุด <c oughs> เช่นเศรษฐกิจการศึกษาครอบครัวปืนยาเป็นต้นพร้อมกับตึกตรองดูว่าพุทธธรรม จะสามารถช่วยชาวอเมริกันอย่างไรเมื่อไปเห็นวัดพุทธศาสนา ที่อยู่ทางซีกโลกตะวันตกนะคะชาวพุทธทุกๆคนก็จะรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นวัดพุทธศาสนาของประเทศไหนก็ตามนะคะก็ให้ความรู้สึกที่ดีกับชาวพุทธด้วยกันทั้งนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณการจนารัตแล้วรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขก,กายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ